สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่องนุ่นลูกสาวชาวนาอีกแล้วเนาะก็เดี๋ยววันนี้จีพาไปอ่าดูสวนดาวเรืองนะคะ ที่บ้านโคกไม้แดงหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะไป
ริมสระโคกไม้แดง
อ่าโอเคนั่น
อ่าริมสระราชภัฏนะคะ
โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันที่สวนดอกดาวเรือง ตอนนี้เราก็ถึงสวนดาวเรืองแล้วนะคะ
สวนดาวเรือง
ก็ แม่คนเมื่อวานนะคะพามาดูอีกแล้ว
สวนใหญ่นะคะคือมาดูปะมามามา
วันนี้เราแต่งตัวจากไปซื้ออะไรพอนะคะก็เป็นเออตัวมูตัวมีอีกแล้ว
เราก็คือ ดอก ดอกดาวเรืองสวนใหญ่ที่เอาดอกดาวเรืองเนี่ยมาเฮ็ด
วิ รองเท้ารถอีกแล้วอ่ะ
เป็น
ด้วย
เป็นอ่า
นอกจากพ่อใส่รองเท้าเปลืองแล้วลูกก็ใส่รองเท้าเปลืองด้วยรุดเหรอ
ผงดาวเรืองเอาไว้กินนะคะ
ขออนุญาตนะคะ
ทุกคนอันนี้ก็คือ
นี่นะคะทุกคน
จะเป็น
แม่มันเคยปลูกนะปีที่แล้วอ่ะอ๋อสองปีที่แล้วหรือปีที่แล้ว ปีที่แล้วแหละ ตอนรถล่มเลยปลูกเลยเป็นไงล่ะ ป๊อด อันนี้น่าจะไม่ได้เก็บขายเพราะว่าตลาดมัน แม่สวัสดีค่ะ
ทุกคนมันไม่ได้
เหี้ยทุกคนดู
หนูเอาชุดใดหน้ามาพอสองคนน่ะ
โอ้แม่แม่จริงโอ้ย
กี่
เมื่อกี้มีคนพลาดตกหลุมนะคะ ทุกคนเดี๋ยวไปดูคลิปกันนะคะ
ไข่ ไข่ไม่มี
แม่ไม่เก็บอีกนี่นี่
เขาช่วงช่วงนี้เขาเว้น
ไม่ไม่เอาอีกแล้ว เว้น เนี่ยเป็นตาเก็บแต่เด่นอ่ะ
ดาวเรืองพันธุ์อะไรแม่
เขาเว้นไปสองวันแล้ว เขาบอกว่าดอกเล็กอยู่
อันอันนี้อันนี้มันเป็นพันธุ์อะไร
ดอกเล็ก แต่มันก็สุกเป็นตาเก็บแต่ละ
เขาเขาเรียกเหลืองไข่เหลืองไข่เขาเรียกเหลืองไข่
เรื่องไข่
อันนั้นเขาเรียกเหลืองส้มหรือเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจ
เหลืองไข่กับเหลืองส้มเนาะ
มันซุ่ม
เพราะในแปลงไทยบ้านปลูกแบบนี้ ก็เลยรู้ว่ามันคือเหลืองไข่
เหลืองไข่
เหลืองไข่ตัวนี้
นี่จะเป็น
เบิ่งน้ำเบิ่งน้ำ
เนี่ยกำลังงาม
นู้นคือตรงที่หนูไปปลูกแฝกนู้นทางนู้น
ต้นไม้เก็บมันไอ้นี่
นู่นนะคะมันจะเป็นอ่านี่คุณประครั้งนี่กับปลูกแฝกพร้อมนะคะปลูกแฝก
ปลูก รอบรอบรอบ
อ่ารอบ
แม่
สระนะคะ
เขาซื้อจักดอกจักบาทนี่
ตอนนี้ ราคา อ่าประมาณนี้ แปดสิบตังค์
แปดสิบตังค์
รองลงมาอีก มันมีสี่ บาทยี่สิบแปดสิบ สี่สิบตังค์และก็ดอกเล็กๆยี่สิบตังค์
โอ้
นี่ยี่สิบตังค์ เขาขายเป็นดอก
ตัวน้อยมาก ใช่เป็นดอกแต่ว่า
งามเลย
ถ้าถ้าราคามันมันไม่ดีเขาก็หยุดไปก่อน
อ่ะเราดอกนี่มันจะไม่เสียหรอแม่มันจะไม่บานโพดนี่
ก็มันมันเสียมันก็เยอะไงมันก็ทิ้งไปก็ต้องมีทิ้งบ้างแหละมันไม่ได้ทุกดอก
อ๋อ
มันสวยทุกคน
เห็นไหมอันนี้ก็คือทิ้งไป
ใช่ ทิ้ง
ประสบการณ์ทำแล้วทำแล้วพอเข้าโรงเรียนดาวเรือง ไปรอบหนึ่งแล้ว
แม่นบ่
โอ้
เนี่ยอันแล้วหม้องนี้เขาปลูกจักไร่จักละสิบ
อ่าบ่แน่ใจว่าพื้นที่จักไร่
อืม
เพราะว่าเพิ่นเพิ่นก็เฮ็ดเป็นโซนๆคือคือจั่งอ่า อ่าทางทางทางกลุ่มเกษตรไทบ้านมันเฮ็ดคือกัน
ข้างหน้า อ๋อ
แต่ว่าบ่แน่ใจว่าเพิ่นจับจองคนละจักงานจัก
อ๋อ บ่แน่ใจ อืม
น่าจะเป็นงานบ่ถึงไร่ดอกจ้ะ
อ๋อเฮ็ดกี่คนเขาเฮ็ดกี่คนตอนนี้ช่วงนี้ตอนนี้
เป็นงานงาน อ่าตอนตอนตอนเขาเข้ามาเขาจะอยู่โซนโคกไม้แดง อันนี้บ่ค่อยรู้ข้อมูลปานใด
อันนี้บ่อันนี้อันนี้คือแบบ อ่าแบ่งแบ่งกันนะเป็นกลุ่มเป็นแบ่งกลุ่ม
อ่าเป็นกลุ่มจ้ะ อ่าเพิ่นจะอยู่บ้านทางทางฝั่งฝั่งนี้
จ้ะแบ่งโคกไม้แดง
จ้ะโคกไม้แดงเพิ่นก็สิอ่าจับกลุ่มมาขอเฮ็ดในอ่าบริเวณนี้
อ่า จ้ะ ส่วนส่วนกลุ่มส่วนกลุ่มเกษตรนี่อยู่สุขสำราญแม่นบ่จ้ะอาก็มาใช้พื้นที่ในประโยชน์ในราชภัฏนะคะช่วยช่วยกันดูแลพื้นที่นะคะบ่ให้มันแบบรกร้างเนาะให้มันแบบสวยงามแล้วก็มีรายได้ของชุมชนด้วยนะคะ
จ้ะ ให้มันสวยงาม
นี่นะคะ
อันนั้นน่าจะตั้งสีแล้วน่ะ
พาไปชม
ตั้งสี
นี่เบิ่งทุกคนพูดพู้นน่ะ งาม อ่า ผู้ใดผ่านไปผ่านมานะคะก็ก็แวะมาถ่ายรูปได้นะคะ
มาถ่ายรูป
อย่าเด็ดของเขาเด้อ อันนี้อย่าเด็ดของเขา
เด็ดได้เพิ่นบ่หวง
กรุณาอย่าเด็ดของเขานะคะ
มันเยอะเพิ่นบ่หวงดอก
บ่หวงดอกแต่ว่าก็แบบว่าเออ
เพราะ โทรขออนุญาตแล้วโทรขออนุญาตแล้ว
ขออนุญาตก่อนนะคะ
แม่เวลา เขาแพ็คนี่เขาแพ็คอันจังใดแม่
เขาแพ็ก อ่ามันจะมีไส้
อ๋อมีใส่
ถ้าถ้าเราแพ็กอ่ามันจะมีใส่สิบดอก ถุงหนึ่งอะประมาณห้าสิบดอกน่ะ
ใช่แม่แต่ว่าไอเขาเขาใส่ทีละดอกหรือว่ามีอุปกรณ์
มีมีรางมีรางใส่
อ๋อ
มีรางอ่าท่อที่
มีราง
พี ซี สีฟ้าน่ะผ่าครึ่งแล้วก็ใส่
จ้ะ
นะคะบรรยากาศ
ให้มันได้จำนวนที่เขาใส่
งาม
อ๋อ
สมมติใส่สิบดอกก็ใส่ไปห้าแถว
ถ่ายรูป
ห้าแถว
ไม่ มันที่ไหนแล้วก็มันมี
ก็เป็นห้าสิบดอก จะใส่ถุงละประมาณห้าสิบดอกน่ะ
ใช้ มาแล้ว
อืม
แล้วเขาก็
อันนี้มันมีสีเหลืองกับมีสีส้ม
คิด คิดเป็นดอกก็แหละ
งามเนาะทุกคน
จ้ะ
ทุกคนสวยงามประคำ
ปีที่แล้วปลูก หลายอยู่ประมาณ
หนูหนูปลูกอยู่ใช่ไหม
ปีที่แล้วแม่หนูปลูกมาขายให้เจ๊จันบ้านประคำอ่ะ
อันนี้มีแบบ อันนี้
เจจัน
แกเป็นคนเอาไปขายให้
บ่ได้เด็ดเดียวมาหาหยิบเอามาจาก
อืม
นั่นแหละแต่ว่าที่นี่เลิกปลูกแล้วปลูกมันแทนดีกว่า
เพราะว่ามันจุกจิกใช่ไหม
ใช่มัน
มันจุกจิกมันใช้เวลามันนู่นนี่นั่นเยอะแยะ
มันก็เลยเออเอาเถอะ
มันไม่ตอบโจทย์เรา
ใช่เอาไปปลูกมันดีกว่ามันจะได้ไม่ต้อง
มัน
ไม่
มันแบบไม่ทำไม่ทำบ่ทำอันนี้
ใช่
อันนี้เราเราปลูกแล้ว เราเจอปัญหาเราก็ลองหาทางแก้ เราเนี่ย
ใช่เนี่ยส่วนมากมันจะเป็นแบบนี้อะแม่
ใช่ อย่างนี้คือเขามันคัดเกรดไง
เป็น ใช่เป็นด่างแล้วมันก็จะแบบติเรา
ใช่ แล้วเขาก็ไม่เอา เราก็นี่แหละ เรากำลังคิดว่าเราจะทำอะไรจากดาวเรืองที่ที่เขาไม่เอาดี นี่แหละในกลุ่มไทบ้านเขาก็จะมีการว่า
อ๋อ
เออ
ไปแปรรูป
เราจะ อ่าแปรรูปทำเป็นสีได้ไหมเราทดลองหมดแหละ เราไม่ได้ปลูกแล้วทิ้งเลยไง
ใช่อ๋อ
อันนี้
ตอนนั้นแม่ทิ้งจน
เพราะเพราะว่าว่าทิ้งแล้วเราเสียดายเนาะ
จ้ะ
ลองตัดกลีบ ตากแล้วเออลองบดมันเป็นอ่าผงแล้วก็ลองย้อมผ้าดูมันติด
ทนไหมแม่
อ่าตอนนี้กำลังอยู่กันทดลองเนาะยายยายที่แกทำไหมทำอะไรแกลองทดลองอยู่
จ้ะ อ๋อ
อันนี้จะเป็นอีกสีหนึ่งเนาะ
คนละสี
อันนี้ อันนี้ อันนี้ถ้าเทียบตลาดตัวเนี้ยจะราคาถูกกว่าตัว
ถูก
ตัวสีนี่
อันนี้มันทนกว่าไม่ใช่นี่แม่
อันนี้เขาบอกว่ามันเขาเรียกอะไรนะ
มันจะอยู่นานกว่า หนูก็ลืมชื่อ
มันนานกว่า มันออกช้ากว่า
ใช่
แต่มันเออเขาเรียกมันหนักกว่าอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าราคาตัวนี้จะดีกว่าเขาบอก
ได้กำไรกว่า เออ ตัวนั้นดีกว่านี่ถูกกว่านะคะ
ตัวนี้มันดีถูกกว่าตัวสีนี่ตัวสีนี่มันเหมือน ที่แข็งแรงกว่าแต่สีเหลืองไข่มันไม่ค่อยแข็งแรง
เขาบอกอันนี้ทำง่ายกว่าเขาบอกงี้
อืม
คนเขาเคยทำนะแต่เรายังไม่เคยทำ
แม่ต้องลอง
เราก็บอกว่ามันไม่ง่ายนะแมลงมันคู่กับดอกไม้ทำยังไงแมลงถึงจะไม่มากินของเรา
ยากอยู่แม่
มันยากอยู่นะแม่นะ
แมลงมันคู่กับดอกไม้
ใช่ มันก็จะกิน
นี่แม่มาดูมาดูถ่ายนี่มันจะสวยเด้นี่เห็นไหม มันเป็นเวิ้งน้ำใหญ่ๆ
น้ำเหมือนเพิ่งลอกเนาะแม่เนาะได้ประมาณกี่ปีละสาม
เฮ้ยราชภัฏเขาทำมากี่ปีแล้วไม่ใช่นานแล้วนี่
เนี่ยลอกข้างหลังเนี่ยแหละเหมือนเพิ่งลอกไหม ตอนนั้นหนูมามันยังมันยังต่ำๆอยู่เลยอะ
ออกประมาณสอง สองสามปีประมาณนั้นนะ
ไม่แน่ใจว่ากี่ปีแล้วเพราะว่า
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
นานเนาะ
ช่วงที่ทหารเขาเข้ามาทำนะเราเรายังไม่ได้มาทำเกษตรตรงนี้
อ๋อ
เพราะว่าตอนนั้นมันก็เป็นเวิ้งเวิ้งนาใช่ไหม
จ้ะ
นี่เขามาสร้างนาปลาเยอะมากเลยนะ
ขโมยป๋าไม่ได้อีกหนูเห็นมันมีเขาได้ติดป้ายไหมตรง
ติดอยู่นี่
ไม่รู้อะเขาได้ติดไหม
ไม่ติดดอกมั้ง ปลาธรรมชาติที่มันลงจากน้ำอ่ะ
อืม
อ๋อ
ปลาพวกปลาเนื้ออ่อนปลาอะไรเยอะเลย
อืม
เยอะเยอะเห็น
แล้ว
ชาวบ้านมามาหวานไหมแม่
ไอ้ชาวบ้านอ่าเขาเขาไม่ค่อยยังยังยังไม่ค่อยเข้ามา
ยังไม่ค่อยเข้ามา
ยังไม่รู้หรือเปล่า
ยังไม่ค่อยเข้ามาดีแล้วมันจะได้ขยายพันธุ์
ก็ยังไม่รู้
ดีแล้ว
ปลาธรรมชาติ
อืม
แต่แต่ป้ายหรือไม่ป้ายยังไม่รู้ เพราะว่าเรายังไม่ค่อยได้
ยัง
จะจะมาทำกิจกรรมช่วงปลูกแฝกน่ะเพราะเราก็ไม่เคยได้เดินเดิน
แฝก
ปลูกแฝก
ดูหรอก
ตอนไหนเขาทำฝ่ายน้ำล้นอยู่ตรงไหนแม่
เนาะเนาะเบ้นก็ได้ทำเนาะ
แม่แม่แม่ได้ปลูกแฝก
ไฟน้ำล้นเหรอ
กะ
อยู่อะ
ไฟน้ำล้นเขาทำขึ้นไปฝั่งนู้น
ฝั่งนู้นนะ
ไปไปร่วมกิจกรรมกับเขาอยู่
อ๋อวันนั้นเหมือน
ยังยัง
เหมือนเหมือนทำได้แค่ไม่กี่วันแล้วมันพัง
พี่เบนกับพี่
เพราะว่ามันเป็นทรายหนักแล้วมันรับ
อ๋อ
รับน้ำไม่ไหว
ฟังเด้อพี่เบนพี่ทศพลไอ้ออฟพังเลยเด้อมาทำไม
พังพังอ่ะประมาณสามวันมั้ง
สามวัน
<laughs> สามวัน
หน้าแล้งนะที่ทำนะ
นะคะ โครงการ โครงการนั้นทำทำสามวันนะคะ พังแล้ว
เพราะว่าน้ำน้ำน้ำขึ้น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 แล้วคนคนที่อยู่ในบริเวณนั้นแหละ
อ่า
เขาแจ้งว่ามันพังแล้ว
อืม
เพราะว่ามันน้ำมันขึ้นขึ้นขึ้นมันเซาะข่าง เซาะข่าง
อืม
กลางไม่ที่เราทำไว้มันไม่พังหรอกแต่มันเสาะขา
ทุกครั้ง
ซอข้างเลยพัง
เออ เพราะว่า
อยู่บ่ได้โดน
เนื่อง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 จากมันเป็นทรายทรายจัดจ้าน
เราต้องหาทางแก้ไขใหม่นะคะ
รดน้ำสุกก็เอาน้ำน้ำน้ำหนองอันนี้เนาะแม่เนาะน้ำสาตรงนี้
ใช่ นี่ไงระบบน้ำเขา
อ๋อ อันนี้เขาเขาเสียค่าไฟให้มหาลัยแม่แม่หรือว่า
เขาทำเองค่ะอันนี้
เขา
ทำเอง
เขาทำเองทุกอย่าง
อ๋อ
เขาเขามีความรู้เรื่องดาวเรือง
ไม่เสีย
แล้วก็มันเหมือน เออเขาบอกว่าก็ก็มีคนมาถ่ายรูปบ่อยเออก็ก็เหมือนเป็นจุดเช็คอินของเราได้เลย
เช็คอิน อ๋อ ตรง
นี่เป็นที่จุดเช็คอินที่หนึ่งของศูนย์ประคำนะคะ ผู้ใดมาก็ แวะมาถ่ายได้นะคะ
มาถ่ายได้ แต่ว่าอยู่ข้างหลังนะคะทุกคน
ดูอีก ถ้าถ้าฝนไม่ตกน่ะ
มันอยู่คนละฝั่ง
คือจะมาพาเลาะทำมอไซค์นะ
จ้ะ
อ๋อ
จะพาเลาะเส้นนี้มา
อืม
เส้นนั้น
เอาสิคะมาเลาะเห็นอันนั้น อันนั้นเป็นอาคารของ
ราชภัฏ
ราชภัฏนะคะ ตึกอ่าศูนย์อุดมศึกษาราชภัฏบุรีรัมย์นะคะ
นั่นคือถนนอีกฝั่งหนึ่งเส้น
ถนนอีกฝั่งหนึ่งนะคะ
โนนดินแดง
โนนดินแดง
อ่า
ประคำ
ประคำ
แม่ถามาถามาแบบว่าคนปกติเนี่ยที่บอกทางเขาจังไดถามาจากละอ่าทางโนนดินแดง อ่าถ้าขี่รถมาจากทางโนนดินแดงสระแก้วเนี่ยนะ
ถน ถนนดินแดงกะ เพิ่นจะเข้าโคกไม้แดง
อ่าโคกไม้แดงนะคะ
แล้วก็ลงมาเส้นเพื่อจะเข้าสุขสำราญ แต่ทางมันจะซับซ้อนนิดนึง
อ๋อ
แต่ว่าถ้าถ้าสมมุติว่า
จ้ะ
อ่า มาจากโนนดินแดงเข้าสุขสำราญ
จ้ะ
เข้าไปในหมู่บ้านแล้วก็จะมีป้ายว่าโคกไม้แดงเราก็ขี่รถตามมาตามอ่าเส้นทางมาเลยเราก็จะเจอ
จ้ะ จ้ะ อยู่อยู่อันมันต้องสังเกตซอยดีๆนะคะ มันจะเป็นซอยสี่แยก ซอยสี่แยกแล้วก็มันตรงข้ามกับ
หนูตอนหนูมาหนูเห็นหนูหนูเห็นป้ายบ่ป้ายว่าโคกไม้แดงบ่มีบ่
ไม่แม่หนูไม่เห็นเห็นแต่
ไม่เห็นใช่ไหม
โรงเรียนอะไรไม่รู้อะ
อ๋อ อันนั้นเป็นศูนย์เด็กเล็กเนาะ
มันเป็นโรงเรียน ใช่
อ๋อถ้า
นี่เราเราที่แม่แม่บอกว่าศาลาหมู่หนึ่งใช่ไหมเออศาลาหมู่หนึ่ง
เออ ใช่ใช่
เห็นแต่ศาลา
นะคะ ศาลานะคะตรงมา
แสดงว่าป้ายป้ายหมู่บ้านหายไป
ตรงมาเลยนะคะ
เพราะว่ามันต้องมีเนาะมันต้องมีชี้บอกว่า
จ้ะ
อ่า เป็นโคกไม้แดง
ปลูกดอกดาวเรืองนะคะ ทุกคนนอกจากอ่าใส่ใจแล้วลงทุนเยอะไหมก็ นั่นก็ว่าลงทุนเยอะอ่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวดูตามแม่แม่ปลูกแบบธรรมชาติแม่ลงทุนเยอะไหม
ถ้าปลูกเพื่อจะบริโภคเราจะไม่ฉีดอะไร ไม่ใส่ปุ๋ยไม่ธรรมชาติเลยค่ะ ปลูกดอกเล็กดอกน้อยก็ช่างมัน
ธรรมชาติ อ๋อ
เราอันนั้นไม่ต้องลงทุนก็ลงทุนค่าแค่ค่าเม็ด
ค่าเม็ด ค่าเม็ดก็ถุงหนึ่งจักบาทแม่
เม็ด ก็ตก ถุงหนึ่งพันเม็ดประมาณหกร้อยบาท
หกร้อยบาทนะคะทุกคน
จ้ะ ประมาณหกร้อย
อืม
ถ้าเพาะเอ่อมันมันส่วนมากมันไม่ได้เกิดหมดเนาะ
จ้ะ
เกิดแค่ประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราปลูกเนี่ยกำลังกำลังดูอยู่ว่ามันทำอะไรได้บ้าง เพราะว่าเรามาทางแบบขายเยอะๆอย่างนี้
ใครเยอะไม่ไหว
มันทิ้งเยอะ <chuckles> เสียดาย
ทิ้งเยอะ ใช่มันเสียดายนะคะทุกคนบางทีดอกน้อยขนาดนี้เขาก็ไม่เอานะคะทุกคนแต่ว่า
ไม่เอาค่ะมันเสียเลยไม่ได้เลย
ถ้าเกิดเอาไปแปรรูปอะน่าจะเอาไปได้เนาะแม่เนาะดอกน้อยขนาดนี้
ใช่
อันนี้ก็
แต่ว่าถ้าเราเราเราเอาไปแปรรูปเราก็คือเราต้องลด
ลด
ยาทุกอย่างเลิกเลยประมาณประมาณสิบห้าวันนี่ต้องต้องต้องลดแล้วค่ะ
เลิก เอาอัน
ในสวนก็ลดแล้วแต่รอฝน เมื่อวานฝนตกเนาะ
จ้ะ
ตากไม่ได้ ต้อง
ทำไม่ได้
ต้องต้องรอแดดจัดๆแล้วตัดกลีบตาก
อืม
จะมีจะมีคุณยายที่แกทำผ้าไหมนะคะแกแกทดลองทดลองเอาไปย้อมไหม
ทำสบู่ได้แม่แม่อันนี้
สบู่ก็ทำค่ะ
ลองยัง
เรากำลังทำ
กำลังทำ
เรากำลังสกัดเขาเรียกสกัดน้ำมันจาก
สกัด
ดาวเรือง
โอ้
กำลังทำอยู่กำลังหาวิธีที่จะแบบว่าทำยังไงก็ได้ให้มันมันมันใช้ได้น่ะ
มันใช้ได้ก็ถ้าเกิดใครมีความรู้เพิ่มเติมแนะนำก็ให้คำแนะนำแม่แม่ได้ไหมถ้าเกิดให้แนะให้คำแนะนำนี่ต้องติดต่อแม่แม่ทางไหนจ๊ะ
เรากำลัง อ่าเราจะมีเพจ
เพจ
ของอ่าเกษตรไทยบ้านนะคะ เป็นเกษตรไทยบ้านอ่าประคำเนี่ยค่ะ เราจะมีเพจอยู่
อ่า นะคะใครมีความรู้ด้านแบบนี้ก็ทักมาบอกแม่เขาได้นะคะก็แชร์แชร์ความรู้กันไป
จะมี อ่าจะมีแอดมินรับผิดชอบอยู่เพราะว่าชาวบ้านชาวบ้านธรรมดาจะไม่ค่อยรู้เรื่องพวกออนไลน์พวกนี้
อ๋อ จ้ะ อ๋อ
จะมีนักศึกษาเขาช่วยแนะนำอยู่ค่ะ
แม่เราเวลาเพาะเออเพาะต้นมันนี่ใช้เวลาจักวัน
ถ้าถ้าอย่างแปลงนี่เนาะตอนเขามาลงน่ะ
จ้ะ
เขาบอกว่าเขาเพาะสิบห้าวัน
พอสิบห้าวัน
ก็เราก็ศึกษาเอาแหละว่าอย่าให้มันเกินยี่สิบเอ็ดวัน
โอ้
เราลงแปลงตั้งแต่ตั้งแต่เราถ้าเราปลูกพวกนี้เราต้องหาเข้ากลุ่ม กลุ่มปลูกดาวเรืองอะไรอย่างเงี้ย
จ้ะ
จะเราจะได้ความรู้จากเขา บางคนก็บอกสิบสิบสองวันก็ได้สิบห้าวันอะไรอย่างเงี้ยขึ้นไปได้หมด แต่อย่าเกินยี่สิบเอ็ดวันเขาบอกงี้
กี่วันได้ตัดดอกแม่หลังจากลงแปลงแล้ว
อ่า ประมาณสี่สิบห้าวันหรือเปล่าไม่รู้
สี่สิบห้าวันเราจำไม่ได้
จำไม่ได้เพราะตอนนั้นยังไม่ได้ อ่าทำสถิติเท่าไหร่
โอ้
แต่ก็ประมาณประมาณนั่นแหละค่ะ แต่ว่าตอนตอนทำน่ะก็คือ เราเพิ่งเริ่มทำเนาะ
จ้ะ
เราบางทีเราศึกษาไม่เยอะพอ มันก็ไม่ได้ดอกใหญ่
ไม่ได้
เลยไม่ได้ขายได้ราคาเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
มันก็เหมือนฝากกันแกล้งอะแม่
ใช่
เขาขายดีได้ดอกละบาทดอกละบาทห้าสิบ
เหมือนเหมือน เหมือนข่าวลือใช่ไหมว่าอ่าได้ปลูกดาวเรืองได้เป็นแสนใช่ไหม
ใช่ ใช่แม่อู้แสนดอกเก็บครั้งเดียวอู้ได้เงินเป็นแสน
นุ่นเจอแล้วใช่ไหม
เจอแล้วแม่ไอ้ต้องติดหน้าถนนน่ะหนูจีบอกให้
เจอแล้ว อันนี้ อันนี้ อันนี้แต่ว่าเราลองทำแล้วเราได้ประสบการณ์อะไรรู้ไหม
เดี๋ยวรู้
สิ่งที่เราไม่เคยทำ
ใช่แม่ ไอ้ปลูกพริกก็เคยลองอะดาวเรืองก็ลองแล้ว
อ่ะอ่ะอ่ะเอ้ยทำไมลองเหมือนกันเลย
ลองแล้ว
อันอันไหนเขาเขาว่าอ่าเสริมสร้างรายได้เราเราทดลอง
ทดลองหมด
แต่ว่าถ้าเราทำแล้วมันไม่ขาดทุนเราก็ถือว่าเราเข้าโรงเรียน
ใช่แม่
อนุบาลก่อนอนุบาลหนึ่ง <chuckles>
เออลองดาวเรืองเสร็จก็ลองแตงโมเลย แตงโม
ได้กินไหมคะ
ได้ขายอยู่แม่แต่ว่าขาดทุน
โอ้
ได้กำไรคือท่อ พีวี
ถ้า
ซี กับบ้าน
ถ้าระบบชาวบ้านจะไม่ทำเรื่องทุนใช่ไหมแต่ถ้าเราเริ่มทำบัญชีครัวเรือนดูเด้อ
ใช่แม่
ทดลองนะ
<laughs> โอ้ยขาดทุนเด้แม่
<laughs> ชาวบ้านถึงบอกว่า โอ้ยถ้าถ้าคอยทำแล้วคอยกับบ่ได้แล้ว
<laughs>
นั่นแหละคือทำไมเฮาคือจนอยู่ตลอดเวลาวะ
ก็แบบนี้ล่ะ
แน่
ตามจริงอ่ะจะมีแบบใครบอกว่าอยากให้ทำแบบอย่างอื่นอ่ะ เคยทำแล้วนะคะ ทุกคนแต่ว่าเพียงแค่ว่ามันก็ทำได้แค่เรียนรู้แต่ว่ากำไรนี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งกำไรคือได้ทำ
อ่ากำไรก็คือเราได้ประสบการณ์ใหม่นั่นแหละจะได้บอกว่าใครใครบอกเราว่าได้ได้เป็นแสนเป็นล้านเรา
ในประสบการณ์ คงจะเป็นไปไม่ได้
เราก็ เราก็อุ้ยดีใจด้วย แต่ฉันทำทำไม่ได้เด้อ
ใช่ ดอกใหญ่ๆขนาดนี้เลยแม่ พอถึงเวลาเก็บจริงๆ โอ้ยได้ห้าสิบตังค์เด้อเก๋เอ้ย
ต้องการเก็บนี่ อ่า ถ้าเข้าวงการดาวเรืองเขาบอกว่าเก็บไม่ยากเขาบอก
ไม่ยากแม่ แต่เวลาแพ็คเนี่ย
แพ็คนี่แหละยาก
สุดยอด ตอนตัดก็ตัดได้อยู่แม่แต่เวลาแพ็คน่ะ
ตอน อ่าตอนไปทำเขาบอกว่า ถ้าใครบอกมีพี่น้องหลายอย่าทำเด้อดาวเรืองนี่มันต้องจ้างอย่างเดียวเออถ้าจ้าง
จริงจริง ตอนนั้นจ้ะ
ถ้าจ้างอย่างเดียวเราต้องคิดเป็นต้นทุน
ใช่
แล้วเลย เลยยังไงล่ะ ต้นทุน
ขาดทุน
ก็ก็ท่วมหัว
<laughs> นี่เถอะนี่ท่วมอ่ะ
แต่แต่ว่าแปลงนี้อ่าถ้าเขาทำเก่งทำมืออาชีพแล้ว
ก็ได้
น่าจะได้ค่ะ เพราะว่าจากฟังเรื่องราวที่เล่าแกบอกว่าแกทำมันทำอะไรแกไม่ได้แต่แกแกได้ตัวนี้
ไม่ได้ ดวงดวงแกไปทางนี้ไงแม่แต่ว่าดวงเองมันไม่ได้
ใช่ แกที่เป็นสวนของเอ่อเอ่อพี่สุวรรณกับพี่ลีค่ะแกแกเป็นคนส่งด้วย
อืมจ้ะ โอ้แกเป็นคนส่ง
แกเป็นคนส่งแล้วอยู่แถวนี้ก็หาสมาชิก
จ้ะ
ชาวบ้านที่สนใจลองมาปลูกอะไรเงี้ยพอปลูกก็เจอปัญหาอะไรเงี้ยก็ปรึกษากันเขาก็จะมีกลุ่มเล็กๆที่ปรึกษากันได้อะไรเงี้ยถ้าเราทำอะไรนี่เราลองเข้ากลุ่มอะไรสักอย่างเหมือนดาวเรืองเนี่ยไปเข้ากลุ่มกับเขาเลย
ปรึกษา อืมเข้ากลุ่มมีแม่
อ่ากลุ่มปลูกดาวเรืองอะไรอย่างนี้เนาะ
จะจะทุกอาชีพแล้วตอนนี้แม่แล้วกูระเบิดอย่างเดียวแหละ
อัน
จริงๆ
มีกลุ่มทำระเบิดไหม
<laughs> มีกลุ่มทำระเบิดไหมแม่แตงโมกับเขาแล้วเรื่องกับเขาพริกกับเขาอ้อยกับเขามันกับเขาเลย
เออ สงสัยจะเอาดีทางทำ YouTube ดีกว่ามั้ง
มัน ยูทูบโอ้ยูทูบก็คงจะไม่ได้แม่
ไหนเอ้า
เรื่อยนู่น
เบ้นหายไปไหนล่ะ
นู่นเข้าไปรีวิวถ่ายดอกไม้แล้วแม่
แต่แต่เข้ามาถ่ายตรงนั้น
ไปตื่นไปทางนู้น ก็
ที่หนูถ่ายจากนี้เรา
ใช่
ไปเวิ้งน้ำอ่ะ
จ้ะ ก็อย่างที่บอกนะคะ ทุกคนตอนที่ว่านางทำอ่ะแม่ตื่นเก็บตั้งแต่ตีสี่นะแม่ก็พ่อ
อืม
แล้วก็มีอ่าหน้าอยู่แถวบ้านนะไปช่วยเก็บ ได้ เสร็จตอนประมาณสิบโมงเช้าสิบเอ็ดโมงเช้านี่นะแม่แต่ว่าแพ็คถึงตีสาม
อุ้ยทำไมเหมือนกันเลยล่ะ
เอาแม่มันเรื่องจริงได้ละอันนี้นะ
เหมือนกันเหมือนกัน
แล้วถ้าเกิดดอกไม่แห้งอะติดน้ำค้างนี่ก็โอ้ย
ต้องมาปั่นนี่ใช่ไหม
จ้า ยากจริงๆ
เขาบอกว่าทำดาวเรืองหน้าฝนได้ตังค์
<laughs>
แต่ว่าถ้าทำได้นะแต่มีข้อวงเล็บว่าถ้าทำได้
ถ้าทำได้ มันก็จะเจอปัญหาบ่อยนะจะไม่งามไม่ดอกใหญ่เท่าที่เขากำหนดหรือว่าดอกใหญ่เกินไปข้างล่างแตกเนี่ย
อืม
ไอ้ของหนูอ่ะของนางอ่ะแม่ชอบแตกไอ้ตรงเนี้ย
อืม
นั่นแหละ
นี่ประสบการณ์ของน้องนุ่นทำพ่อแม่ทำได้เห็นด้วย
ใช่แม่ ปลูกแตงโมก็ได้เอ่อทอวิซีเป็นกำไร หมดไปเป็นหลายบาทอยู่แม่ไปปลูกอยู่เอ่อสตึก
อือฮึ อืม
เนี่ยจริงๆอ่ะทำมาแล้วแม่แต่ว่า <sighs> อย่างที่บอกไม่มีกำไร <laughs> อ่ะเราก็จะไปดูเอ่อเบนพาเลาะกันนะคะ ทุกคนก็นั่งถ่ายรูปแล้วนะคะ ก็เตรียมถ่ายรูปแล้วนะคะ
เอารอแล้ว
หลังจากที่เอ่อตกไปแล้วนะคะ ก็เสียเซน
ไม่ตก เปล่าการแสด
<laughs> เอาการแสดงเพื่อจะให้พี่ได้คลิปใช่ไหม
ง เออ เออเห็นซีเรียสกันไง
เออ มานั่งแล้ว
ไม่น้องเบนอาจอาจจะได้ไอ้นี่ใหม่ก็ได้เอาให้ให้ให้นุ่นทำคลิปตอน
ค่ะ
ตก
ตกรอบสอง
โอ้ยอันแสดงพอแล้วเจ็บ
<laughs>
ยังไงเขาต้องหลายรอบด้วยล่ะ
สกายเนินมันมีงูน่ะ
เออ
รู้มักง่ายน่ะ
ก็คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะ ทุกคน เจอกันคลิปหน้า เจอกันคลิปหน้านะคะ ทุกคน บ๊ายบาย
อ้าว